สวัสดีเจ้า วันนี้ช่องเชียงใหม่บ้านเฮาก็เป็นวันสงกรานต์นะเจ้า วันที่สิบสามเฮากำลังเดินทางจะไป
แหงพี่ปุ้ย แค่พี่ปุ้ยแกกับคนเดียวแกก็ย่ำมาไหว
อำเภอฝางนะเจ้า นี่กำลังขับรถผ่านแก่งปันเตาละ
ก็ได้บุญด้วยกันนะ
ตอนนี้ก็เป็นด่านตรวจนะเจ้า แล้วก็
ก็นี่อย่างเหลือปีใหม่ปล่อยปล่อยเพื่อนแอวสบายสบายนะกัน
ฝั่งตังขวามือของเฮานี่ก็เป็นท่าน้ำลงไปให้คนเล่นน้ำนะเจ้า เป็นน้ำปิงนะเจ้า คนก็จะนักและรถจะติดนิดนึงนะเจ้าตอนนี้
โอ้
ตลอดทางที่ขับรถมานี่คนก็มานักเท่าใดนะเจ้า วันนี้เป็นวันที่สิบสาม
ทางไปทางแก่
กำลังเริ่มเล่นน้ำกันเลยนะเจ้า
เตรียมพร้อม
ก็จะหันกระบะเนี่ยค่ะ คนเอาน้ำตั้งไว้ตังหลังนี่ก็พ่องนะเจ้า แต่มานักเท่าใดเจ้า
เตรียมพร้อม
สามโมงสี่โมงหนึ่งหนูนี่
เริ่มละ
พี่กับขับรถไปเรื่อยๆ แล้วถ้าอย่าเมารถ
อืม สอง
โอ้ยข้าวเหนียวมะม่วง
ตรงนี้ก็เข้าเขตอำเภอฝางแล้วนะเจ้า
อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเย็น
จอดซื้อ
โอ้น่าขนาด
แรงขนาดแล้วเจ้า คนก็เริ่มออกมาเล่นน้ำข้างถนนกันละ
ลุงลุงจอดซื้อข้าวเหนียวมะม่วงก็เยอะ
ตอนที่เราขับรถออกมาตอนแรกนั้นบ่ค่อยหันคนเล่นน้ำข้างถนน เพราะว่าอากาศมันยังร้อนอยู่นะเจ้า
โอ้
แถมอย่างปีนี้ก็เพิ่งเหมือนเริ่มเล่นปีใหม่เมืองกันใหม่นะเจ้า เพราะว่ามันห่างหายกันมาหลายปีแล้ว คนก็จะอัดอั้นกันนะเจ้า รถค่อนข้างก็จะติดละ เพราะว่าเข้าในเขตตัวเมืองแล้วเจ้า
แน่
เอาก่อนนะ
อืม หัวรับเจ้าร่มไหนให้โดน <laughs> อันอันเอาน้องกู้มาแล้วระวังไปมองเงินหน่อยสิ เดี๋ยวโตถึงได้ไป อ๋อรถติด
แกใครไม่ได้หรอก อ้าวโดนฮดแล้วอ้า มันฟ้าเปียกเลย
เรือที่ไหน
อืม
ยังไม่หวังกับบ้า
เติมน้ำ
ฉันจะเล่าให้ฟัง
โอ้นอนนี่ก็แน่ปะ
ไปนี่ไปถึงไม่อายว่า
จากตรงนี้ไปนี่จะน่าขนาดนะเจ้าเส้นนี้เป็นเส้นฝางแล้วก็มาแม่อายนะเจ้าเส้นนี้เปิ้นจะเล่นกันหน้าขนาดนะคะ สุดสุดแถวเลยนะเจ้าเส้นนี้ วันนี้ที่เราออกเดินทางมาวันที่สิบสามนี่นะเจ้าเพราะว่าที่ทางโรงเรียนห้างต่ำวิทยาเนี่ยเจ้าเปิ้นรวมศิษย์เก่าเจ้าเพื่อจะแห่ต้นเข้าโรงเรียนนะเจ้าเปิ้นก็จะรวมศิษย์เก่าศิษย์ใหม่เจ้ามารวมกันเพื่อที่จะเอาเงินที่มาร่วมคนมาร่วม ฮอมเนี่ยค่ะไปสร้างอาคารหลังใหม่เพราะว่าอาคารหลังเก่าที่อยู่มาหลายสิบปีเนี่ยเริ่มมีปลวกกินเพราะเป็นอาคารไม้นะเจ้าเปิ้นก็จะมาฮอมกันนะเจ้ารวมศิษย์เก่าศิษย์ใหม่มารวมกันแล้วก็จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเจ้า ก็จะรวมกับหัวหมวดบ้านกับแต่ละบ้านเสร็จแล้วก็เอาต้นเนี่ยแห่ล่องกองมาเจ้าเพื่อจะไปจุกันที่โรงเรียนแหมกามเจ้าแล้วก็บรรยากาศก็จะเป็นอย่างเงี้ยเจ้า เล่นน้ำตวยแล้วก็แห่ต้นไปตวยอะเจ้า
อันจะจนกันละ ไข่ในหัวแดงเนี่ย
ตอนนี้ต้นทยอยเข้ามาถึงที่โรงเรียนแล้วนะเจ้าก็จะมีโต๊ะให้เราวางต้นตามหัวหมวดต่างๆที่คนหอมนี่นะเจ้ามามาวางรวมกันเนี่ยเจ้า จะทยอยเข้าโรงเรียนมาเรื่อยๆเจ้า
เดี๋ยวของงดใช้ของงดใช้เสียงสักครู่นะคะ ตอนนี้
พอทุกต้นทุกหมวดเข้ามารวมกันหมดแล้วนะเจ้าก็จะมีพระสงฆ์นะเจ้าพระเปิ้นก็จะมาฮับต้นนะเจ้าแล้วก็ฮื้อศีลฮื้อพรคนที่มาร่วมฮอมกันในวันนี้นะเจ้า
ติสาระเนนะสหปัญจศี
ดำ หัวนะเจ้า
หลังจากพระที่พระเปิ้นปั๋นปอนฮื้อพรกันเสร็จแล้วนะเจ้าก็จะมีการเก็บต้นเข้าไปนับนะเจ้า
ขอเชิญทุกท่านเลยนะเจ้า
นับยอดแล้วก็เอ่อดำหัวครูบาอาจารย์แหมกำนะเจ้า เสร็จงานแล้วก็ผ่านมาวันนี้วันที่สิบสี่นะเจ้าก็วันที่เปิ้นห่อขนมห่อนึ่งห่อขนมกันเนี่ยเจ้าเพื่อที่อ่าตกวันที่สิบห้าเปิ้นก็จะเอาไปตานวัดกันนะเจ้า วันนี้แม่จะห่อนึ่งปีนะเจ้ากับห่อขนมจ๊อก นี่ก็เลยมาช่วยแม่ซอยปีนะเจ้า เพื่อที่จะเอาไปเป็นห่อนึ่งปี บางบ้านเปิ้นก็ห่อนึ่งหน่อส้มห่อนึ่งแคกา แล้วแต่นะเจ้าว่าเปิ้นจะสะดวกแบบไหนนะเจ้า นี่เราก็เอาปีมาซอยเป็นแว่นเป็นแว่นเนี่ยเจ้า เลือกเอาอ่อนๆตังในมาซอยเป็นแว่นๆเพื่อที่จะเอาไปผัดกับพริกแล้วก็ใส่หมูด้วยนะเจ้า แล้วก็ไปห่อใบตองแล้วก็เอาไปนึ่งนะเจ้า
อัน
ซอยเรามาแจ่ใส่ในน้ำส้มสายชูนะเจ้า อันมันตีมันจะดำขึ้นลือให้เหมาะเจ้า แล้วก็มาห่อขนมจ๊อกเจ้า นี่แม่แปลงไส้ไว้ละเป็นบะป๊าวเจ้า
ปล่อยมันเต็มถาดตั้งแต่ก็ได้
แล้วก็ผสมแป้งนืดแป้งเอาไว้ละ แล้วแม่จะเป็นคนปั้นนะเจ้า แล้วก็นี่จะเป็นคนห่อนะเจ้า เจ้าใบตองแม่ก็ตัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนในขนมจ๊อกนั่นเอาน้ำมันพืชเทลงไปในอ่างนี่นะเจ้า เพื่อที่จะเอาปั้นแป้งเป็นก้อนเสร็จแล้วเราก็จะเอามากิ๊กกับน้ำมันในนี่แหมกำเพื่อที่เวลาเราห่อมันจะบ่ติดตอง เวลาเรานึ่งเสร็จแล้วมันจะแกะออกง่ายนะเจ้า ก็ต้องเอามากิ๊กน้ำมันแหมกำให้มันมื่นๆนะเจ้า บะป๊าวก็ใช้เป็นบะป๊าวอ่าทึนทึกนะเจ้า บ่แก่ล้ำไปนะเจ้า เอามาขูดขูดขูดแล้วก็เอาไปผัดกับน้ำตาลนะเจ้า คือมันออกเหลืองๆหอมๆเนี่ยเจ้า เอามาพักไว้ให้เย็นแล้วเราก็ค่อยมาปั้นแป้งนะคะ แล้วก็เอาไส้บะป๊าวใส่ตังในมากิ๊กๆน้ำมันแบบเนี้ยเจ้า เอาคดตองเป็นวุ้นอย่างนี้แล้วก็เนี่ยพับบ่ได้ยาวมือนะเจ้ามันก็ห่อยากหน่อยนะเจ้า เพราะว่าเราบีบแฮงบ่ได้เดี๋ยวตองมันจะแตกหมอ
มันเป็นน้อย
ถ้าห่อมันแน่นเวลาเรานึ่งนี่มันจะโผล่ออกมาหมดนะเจ้า เจ้าก็ก้อยโมบมัน ปลายมันเข้าบ่ได้ เราก็เอาไม้ยับเข้าแงบแหมหน่อย เพื่อที่จะอันเราจะโมบเข้าไป จะมาใหญ่ล้ำไปมันจะพอดีกับอันตองที่เราโมบขนมจอกหั้นนะเจ้า เนี่ยค่ะ แล้วก็ยัดยัดยัดแป๋งทรงมันดีๆ เจ้า แล้วก็เอาวางให้ซึ่งเนี่ยเจ้า ห่อไปเรื่อยๆจนกว่าตองจะเสี่ยงนะเจ้า
มันซื้อหมูมาย่าง
แม่ก็เป็นคนปั้นให้เรื่อยๆนะเจ้า อันนี้ก็ห่อไปเรื่อยๆนะเจ้า
ย่างยังได้ก็ลืมอยู่
เมินขนาดผมจะจัง
มันต้องค่อยๆเยียะเจ้า เยียะเวยบ่ได้ค่ะ
เอ้า คนใต้จะได้อย่างจ้าง
ค่อยๆห่อ
มันกิ๊กน้ำมันเหรอ
อืม มันยักกับของกินแม่เมียนะ
จ้างของกินบุญเนาะ
ขนม
กัดนัดตอน
ตอนนี้
นี่เอาไป โอ้ ดู
หลังจากห่อข
เต็มลำเต็มล
นมจอกเสร็จแล้วนะเจ้าก็จวนกันไปแอ่วพระธาตุสบฝางนะเจ้า
อืมสามสองสามวันสี่วันนี่หมดแล้ว
มันเป็นที่เล่นน้ำนะเจ้า เป็นวัด เป็นวัดอยู่ตังบนแล้วตังลุ่มนี่เป็นท่าทรายนะเจ้า
เปิดกระจกไอ้ริมเนี่ยเนี่ยมันใต้ของคนนะ
เจ้านี่ก็ทางผ่านไปพระธาตุสบฝางนะเจ้า เราจะต้องผ่านท่าตอนไปก่อน
ำแกตาลุดไปข้าง
วันนี้คนเล่นน้ำนักกว่าเก่าเจ้า
นี่สิบเอ็ดโมงนะ
วันนี้วันเต็มตีอะกะ นั่น นั่น โอ้
ครับรถจะได้เย็นป่ะเนาะ
อ่ะ ดู
อืมอืมอืมไม่ไหวพู
ดู ดู ดู
รถนี่มันดีอย่างนะของจีหานเขานะ มันไปโรงเรียนอ่ะ
เออผมเข้าไป
ไอ้หันมันหน้าต่ำหน้ากาดท่านนะ
<laughs> โดนละโดนละ
เมายังเมาไงตอนน่ะ
โอ้
จะตั้งมันมันกลับมาเร็วมาก ตอนเนี้ย
เนี่ยเนาะ
อืม
แต่ตอนนี้มักคิดตอนผ่านฝางเนาะ
นี่เข้าเขตท่าตอนแล้วนะเจ้า ตังหน้านะคะจะเป็น
แม่น
มันดังขนาดหรอ
ท่าตอนนะเจ้า
แต่ก่อนมันตีเหี่ยวไปที่มีนั่งที่รู้
สองข้างทางนี้รถคนที่เปิ้นมาเล่นน้ำเปิ้นมาแอ่วก็จะนักหน่อยนะเจ้า
ถ้าตอนเหี่ยวปูน้ำฮ้อนเหี่ยว
เพราะว่าตังข้างๆข้างๆที่เป็นซุ้ม
อืมคนเต็มเนาะ
ขนาดน้ำแมวยังไม่มีเลยแต่ก่อน
ท่าตอนเนี่ยเจ้าเปิ้นจะมีเป็นซุ้มเป็นซุ้มให้นั่งข้างน้ำนะเจ้ามีร้านอาหารขายตัวนะเจ้า
แต่ลงคนมาก่อนก็เอวสบายขนาด
เหี่ยวเหี่ยวบ่อน้ำมันนี่แบบไปเหี่ยวบ่อน้ำมันไหมเนาะ
โซนนี้นะเจ้าจะเป็นที่เปิ้นมาเล่นน้ำกันนักขนาดนะเจ้านักกว่ากุฏิที่เรา
ไอ้ก็งงถึงวันไอ้ก็คิดอยู่เขาไปเหี่ยวบ่อน้ำมันฝางเนาะ
ขับรถผ่านมานะเจ้า
<laughs> ปีใหม่ไปเอาบ่อน้ำมันว่ะไป
แล้วก็
หน้าบูซูแต่แต่
รถค่อนข้างที่จะติดหน่อยนะเจ้า
ตกใจนะ
เพราะว่าคนนักขนาด มีตึงคน
ที่เป็นเต้น
ถ่ายถ่ายถ่ายไว้
ไทยมีตึงชาวเขา
ได้แล้ว
ถ่ายสาวไว้
มีตึงชนเผ่า มีตึง
กูถ่ายให้มึงแล้ว
พี่น้องไตนะเจ้า เปิ้นก็จะมารวมเล่นน้ำกันตรงนี้นะเจ้า
นั่น
เป็นส่วนมากนะเจ้า
ไอ้ยังก่อน
บางส่วนก็จะไปแอ่วตามแหล่งน้ำตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่เปิ้นมีฮื้อนะเจ้า
หนังมา ออก ออกจากห้างทุกตอนมาได้ประกันนะ มันไปสวนน้ำอ่ะ เขาเก็บบัตรเห็นเลย
อืม
สมัยไอ้จบโบใหม่ๆนะ แต่จริง เมืองเข้าเข้าจริง
โอ้คนน่าขนาด
เป็นสวนน้ำกับเหมือนสวนสยามอย่างนี้เลย ไปไงแล้วหลอนนะมันหนัก
อ๋อ โอ้ในซอยนี่เต็มเลยอ่ะซอยเนี่ย
เห็นแล้วเนาะ
ซอยข้างน้ำเนี่ย
สมัยก่อนไอ้เขาแอว
อ๋อ
แต่แต่ก่อนมันที่มีแมงไตใหญ่นักไง สมัยก่อนอ่ะเดี๋ยวนี้ไตใหญ่มันนัก
น่าจะคนไทยมีส่วนกันนะ
มีส่วนเขาอยู่กันเป็นล้านเนาะแค่แฝงนี่เป็นล้านของชีวิต แต่ก่อนมันจะเป็นแพเป็นซุ้มอยู่ลุ่มนี่แพเขาเป็นนองอย่างเงี้ย นั่นนั่นนั่นเป็นซุ้ม
เอาเฮ้ยไอรินลงนี่ละเดี๋ยวเอามาฮับ
ที่นี่เขาเรียกว่า
กดน้ำเนาะ
โอ้
เฮามาถึงตี้พระธาตุสบฝางแล้วนะเจ้า
ดีดีหลักกาตอน
ตอนนี้กำลังจะเลี้ยวรถเข้าไปเจ้า
ตอนคนนักเกิน
เนี่ยค่ะ เฮาพอเฮาเซาะที่จอดรถได้ค่อนข้างที่จะเซาะยากหน่อยนะเจ้า เพราะว่าคนมันนักเจ้า เปิ้นจะมีตั้งแต่เช้าจนมืดเลยนะเจ้า ตอนนี้ วัดจะอยู่ด้านบนเจ้า แล้วก็โซนข้างล่างนี่จะเป็นเป็นลานทรายนะเจ้า ก็จะมีซุ้ม ซุ้ม ซุ้ม ร้านอาหาร ซุ้มไว้นั่งกินข้าวกินเครื่องดื่มอย่างนี้เจ้า คือตลอดสุดทรายอันหาดทรายเลยนะเจ้า คนค่อนข้างที่จะนักนะเจ้า ตอนนี้ประมาณตอนเที่ยงนะเจ้า ค่อนข้างที่จะฮ้อนนะเจ้า ถ้ามาเล่นน้ำนี่โอเคเลยเจ้า เพราะว่าก็จะ บรรเทาความฮ้อนได้นะเจ้า ถ้ามานั่งกินข้าวนี่ ถ้าจะบ่ไหวนะเจ้า เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะฮ้อนขนาดนะเจ้า ของกินก็นักเจ้า คนก็หลาย ตังบนรถเต็มนะเจ้า ถ้าบ่มีที่จอดตังบน บางคนเปิ้นก็เอารถกระบะที่เป็นโฟร์วีลนะเจ้าเข้ามาจอดตังลุ่มนะเจ้า หลังตรงตังหลังหาดทรายเนี่ยนะเจ้า มันก็จะมีที่จอดอยู่เจ้า
ไหนก็ได้ที่หมูฮ้อนอ่ะ
เจ้า แต่จะเป็นบรรยากาศของแต่ละซุ้ม ถ้าเราได้เก้าอี้ได้โต๊ะนั่งเนี่ยเจ้า เราก็ เลือกร้านที่เราจะไปกินได้เลยอะเจ้า
บอนกินทางไหน
เราสั่งอาหารอะหยังเสร็จแล้วนะเจ้า แล้วก็ เรากินหยังสักกำเราก็จะลงไปเล่นน้ำนะเจ้า ตรงข้างๆเนี่ยค่ะ เป็นหนทางลงไปลงเล่นน้ำนะเจ้า ก็จะมีห่วงยางให้เจ้าเจ้า อันละห้าสิบเจ้า อันใหญ่ อันห้าสิบนี่เล่นเล่นสุดงานนะเจ้า ถ้าเล่นเสร็จแล้วก็ปิ๊กเอามาคืนให้เปิ้นนะเจ้า ถ้าหายเปิ้นปรับนะเจ้า คนก็จะนักขนาดเจ้า ตรงนี้เป็นหาดทรายที่กว้างนะเจ้า แล้วก็ อ่า ปากหน้าแม่น้ำก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะเจ้า คนก็เลยนิยมมาเล่นนี่นักเจ้า มันก็ต้องพอกอยกันดีๆนะเจ้า เพราะว่า ละอ่อนก็หลายนะเจ้า เดี๋ยวเกิดอันตรายอย่างขึ้นมา หลังจากเล่นน้ำอย่างกันแล้วนะเจ้า ก็ปากันมาดำหัว น้านะเจ้า ป่อแม่นะเจ้า พาปากันมาดำหัว อันนี้ก็เป็นบ้านน้านะเจ้า มาดำหัว ปีใหม่ไหนก็มาดำหัวคนเฒ่าคนแก่นะเจ้า ตามประเพณีปีใหม่เมืองบ้านเฮานะเจ้า
ใส่มาเต้นเขาเต้น
คนเฒ่าก็จะเอาฝ้ายมามัดมือ แล้วก็หื้อปอนลูกหลานนะเจ้า ที่มา มาดำหัวนะเจ้า
ขอขออยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแฮงเรียนหนังสือเก่งเด้อ
แล้วก็หื้อปอนลูกหลานหื้ออยู่ดีมีสุขอย่างนี้นะเจ้า แล้วก็พรมน้ำขมิ้นส้มป่อยอย่างนี้เจ้า
โหกผมหรือว่าผมแต่เนี้ย
โอกมัน
เออ
ผมเรียกเหรอ
โอกมันความจริงมันเป็นสีน้ำตาล
เลย
เสร็จแล้วก็มาดำหัวป้อนะเจ้า นะเจ้า ของป้อนี่ก็มาดำหัวแล้วก็เอาข้าวต้มขนมของกินของใจ๊อะเจ้ามาดำหัว แล้วก็มีติดปลายนวมหน่อยเจ้า
ถุงนี่
แบงค์ม่วงสองใบ คนเฒ่าก็ยิ้มหน้าบานเจ้า
ม่วงแบบอืมอีป้อมอบทุนนะ
อืม ป้อก็ตั้งหน้าตั้งตามัด มือมัดไม้ให้ลูกให้หลานนะเจ้า ฮื้อศีลฮื้อพรเจ้า หลังจากดำหัวป้อเสร็จแล้วนะเจ้าก็ดำหัวแม่เสร็จแล้วก็ปิกบ้านนะเจ้า เพราะว่าบ้านเราอยู่อำเภอแม่แตงนะเจ้าก็ขับรถปิกบ้านนะเจ้า เพราะว่าเราทำหน้าที่อย่างหมดแล้วนะเจ้า ใส่บาตรก็ไปใส่แล้วนะเจ้า ตานขันข้าวฮื้อญาติพี่น้องปู่ย่าตายายที่ล่วงลับดับขันเราก็ไปใส่มาแล้วนะเจ้า แล้วก็อ่าตานทรายนะเจ้าปักตุ นี่ก็เป็นภาพอาหารนะเจ้าที่เราได้ไปใส่บาตรนะเจ้า ทำบุญใส่บาตรนะเจ้า ที่วัดเจ้า มีแกงฮังเลเจ้า แกงอ่อม คั่วโฮะ บะเต้า ชมพู่ ข้าวนึ่ง ข้าวเจ้าเจ้า ดอกไม้นะเจ้า อันนี้เป็นคั่วโฮะเจ้า แล้วก็มีดอกเกตถวา เอาไว้ไหว้พระเจ้า มันเป็นข้าวนึ่งเจ้า อันนี้ภาพรวมอาหารเจ้า แล้วเราก็ไปปูจาไปซื้อตุงมาแล้วก็เอามาปักทรายนะเจ้า ทรายเราได้อันตานก่อนหน้านี้นะเจ้า แล้วเปิ้นก็เอามาก่อเป็นเจดีย์นะเจ้า เราก็เอาตุงไปปักนะเจ้า นี่ก็เป็นภาพปีใหม่เมืองปีนี้นะเจ้า แล้วก็ชำระหนี้สงฆ์นะเจ้า ทำบุญตามกำลังเจ้า อันนี้เป็นภาพขนมที่ไปห่อบ้านแม่มาเจ้า